น่ะแต่บังเอิญโคราชก็ไปซะแล้วผมอยากจะให้ได้หมายเลขสอง
เออ เลขที่ออก ฮะ
ปัญญาอะไรครับปัญญานิรันดร์กุลเนอะ
อ๋อมีปัญญาสองคน
อ้าวปัญญาหญิงหรือปัญญาชาย
อันนี้ของใครของใครของตัวเอง
อ๋อ อันนี้ปัญญาหญิง
อ่ะเดี๋ยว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 พี่ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินครับยืนตรงนี้เลย
บอกแล้ว โอ้ย
บอกแล้ว อะไรอะไรนะ ของใคร จะใช้วงล้อหลักที่สี่เพื่อออกรางวัล ห้าสิบแปดครับห้าสิบแปดนี่นะครับรางวัลที่ทุกคนถามหาครับคือรางวัลสิ้นคิดนะครับ
ยกเข้าและคอร์ด เออคนนี้นภัสเนี่ยตัวแทนจาก
ไม่ต้องซีเรียส
เทศบาลแกลงกระเฉดนะครับ อันนี้อยู่เมืองชายแดนอยู่รอยต่อกับอำเภอแกลงหัวใจเออ
ครับ หัวใจเต็มร้อยครับหัวใจใหญ่เออ
ใช่ใช่จริงๆ อืม
สังเกตแล้วครับว่าท่านว่าหัวใจหรืออะไรใหญ่นะครับท่านดูเอา
น้องน้อง
โอ้โห
น้องน้องเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปนอนด้วย
เจ้ากดทางคอนโดขนมาซะพี่
เฮ้ยขนอะไร
ขนรางวัลเลยครับ
โอ้ ผม
เลขที่ออก มาขามคู่ครับมาขามคู่ ใช่ไหมครับใช่ที่นี้ไหมพี่บนอ่ะใช่นะครับอาจจะไม่ใช่เดินกลับไปครับอย่าเดินมาเสียเวลาครับ
พูดอย่างนั้น น้ำตากี่ไหล
เออนี่คือ ครับลูกน้องเก่า มาขามคู่ครับใช่ครับใช่ครับมาขามคู่
ใช่เปล่าใช่เปล่า อืม ตอนไปอยู่นู่นบอกไม่ใช่ลูกน้อง
โอ้โหแล้วแล้วเนี่ยดูขนมันก็เพียบเลยเนี่ย มากี่คนมาหลายคนครับเลขที่ออก
เฮ้ย
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดนะครับหนึ่ง
หนึ่งแปดครับ
เล็กไทยฮะอันนี้บรรยายชาย
บรรยายชายครับบรรยายชาย
อาเชิญครับอ้าวเดินให้ไวอีกนิดนึงครับโอเปร่า
นั่นเฮ้ยเฮ้ย
เออมันต้องรีบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออครับอ่า
เขาบอกคนเรามาอยู่ด้วยกันใจเดียวกันยังไงของฝันก็ไม่ทิ้งกัน
ใช่ ใช่ถูกต้อง โอ้โหเรามี เราพยายามพยายามจะทำให้เร็ว เพราะรางวัลวันนี้เนี่ยมีมากเหลือเกินโอ้
โอ้ย เมื่อเย็นนะครับมีคนมากระซิบว่าเขาบอกเอาสิบล้อมาเทลงแล้วให้เราเรียง
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
อันนั้นมันรถขนดินในตอนอาจารย์เข้านี่
ออกคนนี่ เลขที่ออกห้าสิบสามห้าสิบสามครับ
ห้าสามครับ
สุอารี
โอ้เลย
รางวัลสิ้นคิด
เออ
อ่าสิ้นคิดครับ
โอ้
คิดว่าเอ๊ะกูจะเอารางวัลอะไรมามาจับดี
โอ้ถือว่าโชคดีมากเลยโอ้
เออ
ย
เออ
โอ้เขา
มา
เขามาบ้านเดียวกันนี่โอ้
เออ สุอารีปัญญาคิดได้ยังไงเลย
ครับผม ครับขอบคุณ
เมื่อจะเอาสิ้นคิดกลับมาท่านก็เอาสิ้นคิดกลับไป
สามสี่ครับ
สาม สามอะไรสามสิบสี่คุณคาธริยัตครับ
อ๋อ อาเชิญเชิญทีมดูแล
คุณคาธริยัตนะครับคุณแคทริยา
โอ้ยคุณอย่าไปพูดอย่างนั้น
อ้าวนี่แหละครับเขาบอกว่ากรรมเวรนะครับไม่ต้องดูชาติหน้าให้ดูชาตินี้
อะไรนะ โอ
นะครับ
้
ท่านเอารางวัลที่คิดมาท่านก็เอารางวัลที่คิดกลับอ่า
โอ้ เออ
ดีไหมครับ
อันนี้เป็น
นี่แหละเอาพบรเนี่ยทำบุญเยอะก็ได้ผลตอบแทนที่ว่องไว
ครับ
อ่าครับ
ไม่ต้องไปรอชาติหน้ารอกันเห็นเห็นเลยเนี่ย
โอ้ใครให้มึงพูดเนี่ย
โอ้โห
ที่โอ้โหเดินกันนางามเลยอ่านะครับบอกรางวัลนะให้แค่ไหน
อ่าเดิน โอ้ สาวตุ่ม
อ่าสาวตุงครับสาวตุง
อันนี้อะไร อามาจากอบตแกงกระเฉดไหม
โอ้นี่เออ
เออ
อืมให้มันได้อย่างนี้สิ
จริงๆก็ โอ้ย อาบ้านฉางอ่ะโอ้ยผมก็ไปหมก
บ้านช้าง
เอาไปให้เขาแกงกระเฉด
บันช่าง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 
แต่อบตแกงกระเฉดก็มาเยอะ
เลขที่ออก
ยังไงก็ ฮะ เลขอะไรนะ
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสี่
ของบ้านฉางบ้านฉาง
อ่าบ้านฉางนะครับ
เนี่ยเขาบอกมาด้วยกันเอาด้วยกันไปด้วยกัน
เอา
เอาของขวัญกันเองไง
อืมเขาเขาขิดเขาไปแล้วเนี่ย
อ่า มูลค่าเจ็ดแสนบาท
โอ้โหผมจะได้จังเลยเนี่ยขอบคุณครับอ้าว ล้วงแล้วก็จับดึงขึ้นมา
รางวัลเลขท้ายสามตัว สามศูนย์เดี๋ยวสาม
สามศูนย์นะฮะสามศูนย์
เอ๊ะ กล้องกล้องธรณีพยัคฆ์ดุล
อันนี้มาจากอะไรแกงกระเฉดป่ะครับเดี๋ยวใครช้าผมให้ทำโทษนะครับ
ใครช้าผมจับไม่ปล่อยนะครับ
เฮ้ย
จับของสันนี่
อ๋อ ครับครับ
เออนะครับ อ่าหมดเวลาครับแก๊สเดียวท่านเดินออกเลยไม่ต้องแช่นะครับ
อ่าโอเค อ่าล้วงล้วงแล้วจับเลย
อ่า จับเลยครับล้วงเลยครับ
อ่าล้วงแล้วจับ
ของขวัญก็มีพันกว่าชิ้นจับทั้งคืนก็ไม่หมดนะครับลองรีบเร่งรับลาหน่อย
ให้เออเร่งรัดเวลาหนะครับ
เลข
เร็ว
สี่หายครับ
เฮ้ย
ก็สี่ตัวเดียวอ่ะเออมันตายไปแล้วนะครับ
เออ
เอาพอแล้วครับกิ๊กเดียวท่านเดินออกสิเออ
เอ้ยถ่ายรูปไม่ติดแล้ว
เอ อ แฟดก็สว่างโล่
ไม่ติด
ฝาเชียนเวลามอบรางวัลถอดหมวกกันน็อกออกอย่าไปใส่นะครับมองเห็นหน้า เลขท้ายของตัวสามสิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ด
สามเจ็ดครับ
พี่ประสิทธิ์ครับพี่ประสิทธิ์
อ๋อ พี่ประสิทธิ์นะฮะนี่
พี่ประสิทธิ์สุทธิทิม
นครระยองเอ
อ่า
อคนยองฮี
พี่ประสิทธิ์ อ่าเฮ้ย
โอ้ยก็ใต้เตือนเลยยองฮี โอ้โห
โอ้ย ของดีของดีหากันเอามากัน
เขาก็เขาก็รู้แล้วว่าเขาชอบพระ
อ่า
แหมแล้วได้ตามประสงค์จริงๆอะนะ
เออประสงค์นี่ประสงค์ประสงค์ไม่อยู่เอาธัญญาไปแทน
เออทำไมวะน่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่เอาเอาปัญญาแล้วเอาธัญญา
ธัญญาแทน
โอ้ ธัญญาหมดหมดมุดเนี่ยตอนเนี้ย
สี่สิบหกครับสี่สิบหก ฝาเดินโคตรไวนะครับไม่ใช่นั่งอยู่หน้าเวที
โอ้ โอ้ เขารู้กลัวจะโดนทำโทษ
เออ
ไอตอนไปเรียนเหลี่ยแกก็ได้รางวัลนะ
เออ
คนร้องทุกค่ายร้องโอ้โหป๋าเต้าเนี่ย
รู้ว่าขวดนี้ท่านบอกว่ามีราคาเท่าไหร่
แล้ววันนี้เชื่อไหมเขาโรงแรมเขาที่พักอ่ะคนอื่นก็รับกุญแจหมดน่ะเหลือป๋าเต้าคนเดียวนะโทรก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่ตอบ
มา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 
โอ้
ใครถาม
เลขาหลวงรุนบอกแหมก็ไปไหนวะเนี่ยที่ไหนได้คิดเสียโทรศัพท์
เลขที่ออก ยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
เบอร์โทรแล้วจะขอเบอร์ห้อง
ท่านประธานบางคนขอเบอร์โทรแต่ผมขอเบอร์ห้อง
โช
นะครับ
คด
นี่ยัง
ี ครับปอตู
เฮ้ย เดี๋ยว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 เอางี้เอางี้ไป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 มอบในป่าไปไปมอบในป่าเลยยืนคุยให้นานนี่จะจบเลยหมดเวลาแล้ว
เอาพอพอยกเลิกอ่าทำงานแล้วจ้ะ
นี่ พอแฟลชสว่างพวกเขาเดินออกเลย
วินัย ผม เปลี่ยนคนล้วงได้ไหมเอ้คนถือกระบวยได้ไหมเนี่ยอ่ะพี่โน้ตมามายืนมั้งนะ ไม่เดี๋ยวก็จะได้ลุกลุกอยู่โอ้โห
เลขที่ออกสี่สิบเก้า
สองโอ้โหนับตามถอยหลังมาเลยนะฮะ
อ่า ใคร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 ช่วยยุงพี่ศรีนะครับพี่ศรีมองเห็นไหมครับพี่ศรีเอาช่วยไปยุงพี่ศรีหน่อยนะครับ
เออเฮ้ย จริงๆแล้วก็สวยนะ
สวยสวยครับคุณศรีเออคุณพี่ศรีนี่สวยมากเลยนะครับ
เออ แล้วแล้วคนที่รับมอบไม่สวยเลยครับ
สวยเลยครับเขาเขาเรียกว่าพี่ศรีนี่สวยนะฮะแต่คนรอบนอกนี่สวยกว่าตอนนั้นก็อะไรพูดให้มันมีความสุขนะครับกระแสทองนิดหน่อยนะครับ พี่ศรีจับได้เบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์สามสิบหกครับพี่ศรีจับได้เบอร์สามสิบหกใครครับใคร
อ๋อสามจากนครระยองอปรดีเด่นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ฮะ
สาม อ้าวห้าเจ็ดขอโทษทีโอ้โหคนนี้
อ้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยศพี่ยศ
อันนี้ก็บอกว่า
พี่ยศ ท่านอยู่กัน
ทำงานจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำงานหัวจะงอกจะไม่รู้จะมอบให้ใครจะมอบมอบให้พี่ศรี อ้าวมอบให้พี่ศรีครับเดี๋ยวแม่จะให้ผมพูดทำไมเนี่ยเออเสียชื่อหมดดิ เออ
ไม่อาจจะหลงลืมได้ปอตูก็พูดซะอย่างนั้น
เดี๋ยว
โอ้ย
มาเหยียบแล้วมาเหยียบสายผมหน่อย
ชัยยศท่านรู้ได้ไงวะ ฮะ อ่ะเบอร์เดียวชัยยศท่านรู้ได้ไงว่าเจ๊สีก็อยู่ฝ่ายธรรมะธรรม
เฮ้ยเฮ้ย พันยศพันยศ มานี่
เอาให้ไวให้ไวอย่าทำ
เรียก เรียกรอพอเอาไอ้คนนี้ไปเก็บไป ห้าสิบเอ็ดครับห้าสิบเอ็ด
ห้าหนึ่งแล้วห้าหนึ่ง
อลิสาครับอลิสาขจรใจกุลนะครับ
อ๋ออลิสานี่เอ
อ่าอลิสาครับอลิ่สา
อ โอ้โห
อ่า
มอบเลยเออถ่ายภาพปึ๊บโอเคครับโอเคครับ
นี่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 พี่อธิสารเขาเป็นมวยเขาเป็นมวยแฟกจะไม่ทันออกกันจะไปแล้ว
ฮะ เออ ไม่ได้ช้าก็เห็นคนหัวงอก็ช้า
นี่เขาบอกว่าทำงานหัวจะงอกไม่รู้เรื่อง เออแค่นั้นแหละ
อย่าไปยุ่งกับแกนะวัดป่าประดูเนี่ยแกเป็นทั้งสปรทั้งอะไรทั้งหมด
นี่ครับ เออ
อย่าลืมมารถไปจอดตรงตีทำห้าก็ตั้งรถปั๊บเลยนะ
หมายเลขหกครับหก
ตรงเนี้ย
ไหน
มีเบอร์โทรติดต่อได้นะครับแกเป็นไม้นะครับ
ครับ ครับ
แกขายของสามล้อเลื่อนอยู่ที่หาดสวนสนนะฮะ
ไม่ใช่ที่เป็นบ้านหมายถึงว่าไก่ย่างอันนี้ขายครับขนมขนมจากก็ไม่
ยังไง เฮ้ยไม่ใช่
เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ย จริงอ่ะจริงอ่ะเอ้ยเอ้ย
อ่า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเนี่ยเอาลิ้นอ่ะ นี่ไง
ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด
โอ้รอดตัวไปขอให้จับได้ของ
ชื่ออะไรครับซัน
ใครครับ
โอ้โหพอดีพอดีเมื่อเช้า
ใครนะ
เมื่อเย็น
ที่ไหนได้จังภาพรูปหล่อของเรานี่เองโอ้โห
หมดเวลาครับถ่ายแล้ว
เขาบอกว่าอะไรลูกคนอื่นมีหมดแต่ลูกตัวเองไม่มีเลย
พอแล้วพอแล้วมันมีแล้ว เออ
เออ
เออ คนคนเจ้าของต้นมาฟันแต่คนถ่ายในซน
เออ
ยี่สิบหกครับยี่สิบหก
ใครเอ่ย
ประทีป
ตอนนั้นเขาอยู่สถานวินิจเอ เอ่อ ไอ้นี่
อ่าโอเคจบครับ
ตอนนั้นก็อยู่เรือนจำกลางระยองอันเนี้ย โอ้ย
เหนื่อยเหนื่อยใครคนใช้ลูก
แกไม่ธรรมดานะเมื่อก่อนนะแกอยู่ผมรู้ตัวแล้วนะ
เลขที่เจ็ดครับเซเว่นเซเว่น พี่วินัยครับพี่วินัย
โอ้ย ผมบอกแล้วบ่อยเปลี่ยนน้ำหนัก
โอ้โห มีรางวัลพิเศษครับรางวัลพิเศษ
ไอ้แบงค์ห้าร้อยอยู่ข้างๆแหมแหละโอ้ไอ้ควรจะเสียนายดิแสดงว่าเอามาแค่ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า ไม่ใช่เราเสียหน้าไม่ว่าเสียหน้าไม่ว่าแล้วเขาได้ว่าใครรู้ว่าแม่งกลับมาสองร้อย
เออ ก็บอกแล้วขันตามสามร้อยแล้วตามสามร้อยทำไมเอามาได้
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งนะ
สายเอาเหม็นนี่
ใช่ เออไม่เออแต่มาขามเดียวแต่มาขามเดียวเมีย
เอาพี่เหม็นเนี่ยเหม็นหึง เออเหม็นไม่ใช่ เหม็นไม่ใช่ธรรมดาเหม็นหึง
เออ ใช่ใช่ใช่ แหม แล้วกี้ไปเปิดแฟลชไหมอ่ะ
อ้าว
แต่วินัยแกเป็นหนังจริงอะแล้วมองแล้วแบบบานมองไรหนแหละ
สี่สิบแปดครับสี่สิบแปด
สี่แปดครับเป็นแมนเจ็ด
เดี๋ยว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  ผมว่าผมว่าทันนะ โอ้ย
อ่ะมองกล้องมองกล้อง
ถามเขา
โอ้ยจะไปโอบเขาอีก เออ
เรียกเรียกเราเรียกเราพอนะคนงาม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
สามคนเนี่ยจะโดนเนี่ยจะงามเข้าจะงามเข้า โอ้โห นี่มันไอ้ทีมลิเวอร์พูลเนี่ย นี่แดงเดือดดิ
ปีศาจแดงปีศาจแดง
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มานี่ค่ะ
เลขที่ออก
ห้าสิบเจ็ด
ห้า สิบเจ็ดครับห้าเนื่องจากหายไปนานหลายชั่วโมงรางวัลสิ้นคิดกลับมาอีกแล้วครับท่าน
ล้วงแล้วก็จับขึ้นมา
มามา
ล้วงแล้วท่านไม่ต้องเกานะครับล้วงแล้วหยิบขึ้นมาเฉยๆนะครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับ
ไม่แก่หรอก
ก็ท่านแข็งแรงอยู่แหมแซวเล่นนะ
โอ้ย
เราสมาชิกแล้วก็อาสา
เ
เออ
ฮ้ย
ไอเตะปิ๊บลงมาเตะเตะเตะปิ๊บลงมาเตะโคศก
ครับ โอ้ยขอร้องนะขอไว้คนนะ เหลือคนก็ฟังหมดเลย
ห้าสิบห้า
เทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับท่านก็
อ๋อ เออ
ให้ความสำคัญกับศูนย์พลยยนะครับที่
ครับผมอันนี้ท่านก็
มีโอกาสให้มา
มามีส่วนร่วมในกิจกรรม
ร่วมกิจกรรมร่วมงานนะครับ
หลวงอ้นนะ
เอ้ย
จาก
ไอ้รอพอเอาคนแก่ไปเก็บมันนั่งเกะกะข้างหลังเนี่ย
เทศบาล
เอาเลย
บ้านฉางเนาะ ขอบคุณครับอ่ะอ่ะลองอ่ะลอง
เดี๋ยวก็สะดุดสายไม้หัวทิ่มเนี่ย อันนี้เชิญลองก็จับรางวัลนะครับ
ลองอะไรดิ เออ
เอาไหม
เลขท้ายสองตัว
แปด
เลข แปดอย่าเดินหนีบเดินให้ไวหน่อย เอออย่าเดินหนีบเดินให้ไวหน่อยเพราะเออเร่งรัดเวลาหน่อยเออ
ตุ๊กตา เธอนอนห้องไหนอ่ะ เธอนอนห้องไหน เธอนอนห้องไหน เอ้ยรู้แล้วว่าเธอยิ้ม
นะส่วนตุ๊กตาคนนี้มาจากนิคมพัฒนานะครับพกความใหญ่มาเกินร้อยนะครับใจใหญ่นะครับใจใหญ่
อ๋อตุ๊กตานอนห้องพี่เหรอ
ยี่สิบเอ็ด
เลขที่ออกครับยี่สิบเอ็ดครับสองหนึ่งใครครับ คุณสมศักดิ์ใช่ไหมครับ
รู้เลย
โอ้โห
สวยเลยทีนี้สวยเลยทีนี้
อะไรอ่ะ โอ้โห
ปีศาจ
หุ่นทั้งงามแล้วงามอีกนะครับ ได้ของรางวัลชิ้นนี้ไปท่านก็งามแล้วงามอีกนะครับ
มาให้หนู
เลขที่ออก
ห้า
ห้า เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราไปอยู่บ้านเดียว
ถ้า
ให้ไวให้ไว
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะเล่นอ่ะไปนู่นเลยไปเล่นเลย
เอง
อ่ารีบมอบรีบมอบถ้าจะเล่นไปขัง
เองเองงามอย่างเดียวไม่ว่าอย่างงอน
เออ
เอองามอย่างเดียวอย่างงอน
เออ
เออเดี๋ยวป๋าเฉียนโมโหนะ
อ่าโอเคครับ ขอเชิญงามงอนจับรางวัลต่อไป
ห้ามเบอร์สองนะห้ามเบอร์สองนะ
จะไปห้ามเขาได้ยังไงจับ
ห้ามเบอร์สองนะ
เบอร์อะไร
เดี๋ยวตบปากมันจะพูด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
วันนาเนี่ยแกว่าง
เออวันนา
แกว่างครับ
ถ้าวันต่อไปต้องวันไม่มีนาครับ
แต่ออกจากนี้ไปแกต้องไม่ว่างเลยครับ
เอ๊ะ รางวัลนี้มันรางวัลคล้ายๆกันนะ เขาว่ามาจากสวนป่าเดียวกัน
อุ้ย จริงๆแล้วอันเนี้ยกินแล้วแข็งนะฮะ ถ้าผู้หญิงกินแล้วไม่ดีนะครับผมบอกแต่คนไม่มีคู่เนี่ยนอนคนเดียวไม่ได้นะครับ
อ้าววันนามานี่ครับวันนามานี่ครับเดี๋ยววันเดียววันเดียวจะประกาศ
เพราะอันนี้เป็นสมุนไพรนะฮะอันนี้เป็นสมุนไพร
นะครับ ไม่มีนะครับรางวัลที่คิดหมดนะครับ
โอ้ยขมแมวท้องไว้ขมแมวไว้ขมแมวไว้
อ้าวให้ไวครับให้ไวให้ไว
เอ๊ะขมแมวไว้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับถ้าจะเล่นไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ต้องการเวลาตอนไปนะครับ
ขมแมวไว้
อ่าเล่นให้จับ
ฮึบไปเออ
เออ เลขท้ายเลขสวยครับหนึ่งเก้า
อุ้ยของประธานกีอ่ะ
ประธานกรีท่านประธานกรีมอบให้กับท่านประธานกรีไอ้ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
สิ้นคิดนะเนี่ยเขาถามเขาถามว่าสิ้นคิดไหมพี่
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยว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 ผู้ถ่ายรูปรางวัลที่ท่านประธานทีมอบนะครับถือว่าไม่ใช่รางวัลที่คิดนะครับ เพราะเป็นรางวัลมากกว่าที่คิดครับอ่า ทั่วไปเขาเรียกที่คิดสามร้อยบาทที่อาจจะเป็นนี่ท่านประธานกีอาจจะเป็นสองร้อยเก้าสิบ นะครับหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบครับผู้ผิด ก็ขอทางไทยด้วยนะครับหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่เดี๋ยวผมยังไม่ถามนะครับ
ต่อไปครับ
อ๋อครับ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 
เพราะว่ารางวัลเรายังอยู่เยอะ นะครับ
ห้าสิบหก
ให้ท่าน
ห้าสิบหก
ไอ้น้องหญิงอ่ะน้องหญิงอ่ะน้องหญิงอ่ะ
ห้าห้าหกครับ
น้องหญิงน้องหญิงน้องหญิง
น้องหญิง
หญิงใช่
อันนี้เป็น
เดี๋ยว ทางกี ต้องเหงื่อแตกครับเช็ดเหงื่อแล้วเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ่ายจนกว่าผมจะบอกให้หยุดถ่ายไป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 หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาครับครับครับหมดเวลาครับ ต่อจากเก็บโทรศัพท์เก็บ
อะไรเนาะ
สี่สิบสองครับ เดี๋ยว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 ก่อนจะมอบรางวัลนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอบอกน้องหญิงก่อนเลยนะ เออเอ้ย นับหนึ่งนับสองหมดเวลาครับ โอ้โห
เบอร์อะไรอันนี้เบอร์อะไร
ครับ
อ่าสามรางวัลนะน้องหญิงติดต่อทางดีเจด้วยครับ
เออ
นะ
คนนี่กัน
เพื่อที่เราจะกลับกล่อม
มีอีกมีอีกมีอีกยังไม่หมดยังไม่หมด
นะครับอันนี้รางวัลพิเศษครับ
ขับกล่อม สักสามผลงานเพลงเนาะ แล้วเราก็
รางวัลพิเศษ
สำคัญรางวัลพิเศษ
อ๋อโอเค สามสิบแปด
เขาเองเออเขามานี่เขาเอาก่อนกันเองเออ อ่ะนี่หญิงเก็บเก็บ
เพื่ออะไรเอากันเองอะไร
ของฝันครับเออจับแล้วก็มาเอากันเอง
โอ้ ผมเป็นคนที่คิดลึก เนาะ เออ
สี่สี่สี่ครับ สี่สี่
เขาเป็น
ขอเรียนเชิญคุณดอกไม้มอบรางวัลครับ ขอเรียนเชิญคุณดอกไม้จับรางวัลครับ
เนี่ยบอกว่าสุดท้ายได้ผัวหล่อ
หมดแล้วครับ
อ่ะรางวัลสุดท้ายนะครับ
สามสิบห้า
ต่อ นะ เราจะกลับก่อนประมาณสัก
ไหน
สามนาทีเนาะ
Raveewan ไหน Raveewan อันนี้ขอ Raveewan ไหมครับ อ่า แล้วอันนี้ของใครอันนี้ของใคร อ๋อ
ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยว
Raveewan ได้ยัง Raveewan ได้ของขวัญยัง เออ เนี่ยชิ้นสุดท้ายของใครของใครของใครเนี่ย
พี่เผือกมามอบพี่เผือกมามอบ
อ่าพี่เผือกชิ้นสุดท้ายนะครับพี่เผือก พี่เผือกอยู่ไหม
พี่สมใจนะครับ
สมใจก็มอบรางวัลให้คุณ Raveewan นะครับ ก็ใช่ไง
พี่สมใจ
พี่เผือกพี่เผือก
แกเป็นประธาน จังหวัดโคราช แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาของศูนย์อปพรจังหวัดระยองโดยท่าน ติดต่อประสานงานอยู่กับท่านประธานปีนะครับในส่วนหนึ่ง ของคณะกรรมการประสานงานศูนย์อปพรจังหวัดระยองและก็
โอเคขอบคุณครับครับ จับของขวัญรางวัลพิเศษจำนวนห้ารางวัลครับขอเรียนท่านครับ ครับห้ารางวัลนะครับ รางวัลนี้ปิดท้ายครับ ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าใครครับ ฝาเผือกนะครับฝาเผือกรับรางวัลจากท่านยกเป็นรางวัลแรกนะครับ ถือโลกนะครับ
ท่านนายกเสี่ยงโชคให้ให้กับพวกเรานะอันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับ
ครับ
อ่าถือว่าฟาวอาจับต่อฮะจับต่อครับ
ว่างเปล่าเรียนเชิญท่านยกจับจับครับจับต่อเลยครับจับต่อเลย
จับไว้จับไว้ ดูเลขที่นะฮะ
เบลเบล รับรางวัลชิ้นที่สองจากท่านนายกนะครับ
อ่าวิ่งมาเลยนะครับวิ่งมาเลยคือของรางวัลพิเศษนะ ตรงนี้นะครับในส่วนหนึ่งนะครับของ คณะกรรมการ ประสานงานศูนย์อปพรของจังหวัดระยอง
นะครับของ นะครับเราขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับรางวัลพิเศษนี่ขอส่งผลติดท่านที่อยู่ในงานเท่านั้นนะครับสามคือมือถือหมดสิทธิ์นะครับ ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับ รางวัลที่สามนะครับ เก้า นะครับ มาแล้วใช่ไหม
เออ
ครับต้องขอขอบคุณท่านนายกสมเด็จทวีผลนะครับนายกเทศมนตรีท่าพริกมอบด้วยครับมอบด้วยครับท่านเป็นเกียรติมอบด้วยนะครับ
เป็นเกียรติมอบให้
หยิบขึ้นมาห้ารางวัลนะครับท่าน
กับการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และ
ห้า
เร็วเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เราจะได้มี
แก้ไขสี่สิบห้าใคร ชานรงค์ด้วงพึ่ง ต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับ
สมพงษ์สมพงษ์ชานรงค์มาเลยครับ
สี่สิบห้า
ชานรงค์อ่ะ
สิบหก
ชานรงค์
หนึ่ง
สิบหก สิบหกสิบหกชานรงค์ หกแล้วก็สี่สิบห้า
พี่วินัยมายืนเกาะทำไมคนเป็นร้อยนะครับที่หารางวัลด้วย
สี่ห้าก่อนพี่สมพงษ์อะไรอ่ะสี่
พี่สมพงษ์หายังโอ้โหไฟย่างก้าวได้ครับพี่
สี่สิบสามพอพี่ตู่
สี่สิบสาม
เอาด้วยเหรอ
สี่สิบสามครับอยู่ไหน
มีเบอร์หนึ่งด้วยพี่แอล มีเบอร์หนึ่ง พี่แอลเอาไหม ไม่เอาไอ้เบอร์หนึ่งตลาดสิทธิ์ โอเคเบอร์หนึ่งสลาสิทธิ์ เบอร์หนึ่ง ใส่ไปสิ
สี่สาม
เบอร์สิบเอ็ดมาจากไหน